มันอยู่สภาจริงไม่ได้ SMD เนี่ย
มึงหามันไม่เจอหรอกมาใส่ชุดนอกทั้งหมด
ไอ้กะเพรา
ใครชนะรู้ปะ
โดนตั้มบัตเตอร์มาแล้วเนี่ย
นี่กำลังไปสภา
เอาหน้าลุงแมงนะ
พี่ส่งพัสดุอะไรครับพี่
ทำไมหน้าพี่หล่อจังไม่เหมือนในแข่งเลยพี่
เปียกรอเซ็นอยู่
คนไหนครับสวัสดีครับ
บัตร
ได้ใช้จนหมดแล้วอะ
รอพี่ตั้มขอบัตรเลยสกินหน่อยให้พี่บัตรหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ไม่มีแบบดีสกิน
แบงค์500,000
คนทั้งแก๊งบอกว่าอยากได้ตัวเลยครับ
โอ้มันน่าจะอวยจนอาย
เนี่ยผมไม่อยากได้
ฮะ
น่าจะอวยจนอายอะผมว่า
ไม่น่าใช่นะครับ มาไหมครับมาไหมครับ
โอ้ผมไม่มีอาวุธนะครับพร้อมด้านไหม
พร้อมครับ โหดถ้าเกิดโหดก็มีให้ครับ
โหดไม่มีโปร
ลองนี่ต้องลองนะ
ลอง
ลองดูครับต้องลองดูครับ
ไม่ต้องลองหรอกมั้ง
พี่ตั้มไม่เคยเป็นไม้หลักดิแฟมอ่ะ
อุ้ย
ตอนนี้ก็เป็นไม้หลักตอนนี้ก็ไม้หลัก ใช่อ่ะเจ็ด
ปรับปุ่มก่อนเลยขั้นแรก
แล้ว
ไว้อย่างงี้
หมายถึงว่า911ไม่ได้นี่กันแล้วเหรอครับ
พักครับผมแยกย้ายกันแล้ว
ไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าเวลาผมไป ได้มือดีใครมาเนี่ยเป็นลูกรักหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวกลัวโดนดึงกลับอะครับก็เลยแบบใช่
โอ้น่าจะดึงกลับยากครับ เพราะว่าเขาแยกย้ายกันแล้วไงไม่ค่อยได้ทำกันแล้วต่างคนต่างไปอยู่แต่ละที่กันแล้วครับ
โอเคครับแล้ว อันนี้ผมถามหน่อยว่าอยากด้วยหรือเปล่าหมายถึงว่า แบบอยากมาเล่นด้วยหรือเปล่าครับ
ผมอยากมาตีอยากมาเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง ผมหา
บอสเนี่ยไหนบอส
หาที่ลงใช่ไหมครับ
ตีทุกวันผมก็ตีได้
ครับพี่อยู่แลนด์พี่
มาเราชิงเรียก AMD ก่อนตั้มนี่มา
เนี่ยพี่ยืนอยู่เนี่ยพี่ภูมิเนี่ย
ไหนมาไหน เดี๋ยวเรียกสภาเรียกผ่านสภาง่ายว่ะ
อันนี้เรื่องเวลามีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ
โลผมเอาบัตรเขาแกงมาให้แล้วเนี่ย
แต่หลังเที่ยงคืน
บัตรเขาแกง
ถ้าสมมติไม่ใช่ story หลังเที่ยงคืนเป็นกิจกรรมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเข้านะครับ
ได้ครับ ไม่ติดครับตรงนั้น
แต่ถ้าแบบไอช่วงบ่าย peak time มีตลอดเลย จะแบบ
โอเคครับ
หลังเที่ยงคืนนี่จะว่างเฉพาะ story
ไม่แต่ผมพูดตรงๆนะว่าอย่าง ตอนนี้บ่ายบ่ายเล่นพวกมึงเล่นกันเยอะปะ
ก็เล่นนะเล่น
ก็ มีบ้างใช่ไหม
ไอเซนโบไอเซน
อะไรอะไรภาคบ่ายเยอะครับภาคบ่ายเยอะ
นี่ โอ้ยโอ้ยแล้วแต่อยู่ไม่อยู่อีกทีนึงนะก็บอก
อะไรภาคบ่ายอยู่นะเอ้ย
เฮ้ยพี่ภูมิอยู่ตลอดพี่ภูมิอยู่ตลอดใช่ วันนี้พักไงวันนี้เล่นหนักเกิน
โอเค
อยู่เล่นงานร้านงานอะไรพี่ภูมิอยู่
เวลางาน
คนอยู่ก็พูดสิครับผมไม่อยู่ไง
อยู่เหมือนกันแต่ทำอย่างอื่น
ใคร
มึงอะ
ไม่ใช่นะผมนอนเวลานั้นอะ ได้ครับงั้นเข้าเลยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ไปเลยไหม
ไป
เวลาโดนตีโดนอะไรอย่าร้องนะที่เนี่ย มันเรื่องปกติอะ เข้าใจอ่ะบัสมันไม่เหมือนที่นายจักมานะเว้ย
เฮ้ยลองไปเล่นเลิฟดูก่อน
เออ
พูดอะไรกันอ่ะ
ครับ เนี่ยผมไหนได้ดีนะถ้าอ่ะโอเคมึงถ้ามึงต้องการมากเนี่ยมึงเอาเลย ขวามือนี่ไงเนี่ย
พี่ภูมิบอกให้เรียกแล้วพี่ภูมิเมื่อกี้
สภาดีกว่า ให้เรียกแก๊งมันมาเลย
แล้วสภาอยู่ไหนวะ
กระทืบมันอะรีเดียวก็จบแล้ว เนี่ยให้คนใหม่ได้ลองอ่ะ
ไอสัตว์ไม้ยังไม่ได้ดันเลยเฮีย
เออดันแป๊บเดียวอ่ะ10 นาทีของมี
ได้
แต่พี่มาดิเนี่ย
ในเมื่อถ้ามันต้องการอ่ะ กูจัดให้
โหลครับ
วางไม่อยู่เลย
เรียก MD ให้หน่อยครับ
โอเคครับ
สภาครับเอาคนเข้าแกงครับ
เรียกเสียไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเค
สภาครับเอาคนเข้าแกงครับ
ว่าไงต่อ
คนไหนคะ
เนี่ย ไปเอาเข้าตรงนั้นใช่ไหมครับ บัสอยู่ไหนอะ บัส บัสมา
คนดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องส่งทาง
แอเช็คสักครู่ค่ะ เราไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้ตรงหน่อยนะคะ เอาแท็กชื่อออกด้วยค่ะ
โอเคครับหลังดีได้ไหมครับ
โอเคค่ะ ไม่ได้ค่ะ ต้องทำเลย
อ๋อโอเคครับ
เป็นใช่ไหมครับให้มันนั่นเนี่ย
อะไรนะครับ
ให้มันไม่ติดคิวนะ
ชื่อนามสกุลเราให้ตรงแล้ว
ก็ใส่แท็กมาเลยใช่ไหมครับ
แท็กเลยก็ได้ค่ะ
เตอร์
ถ้าจะเข้า
นี่บัตรมานี่ ปกติทำให้มันแคสยังไงอะ บอก
เจอพี่บัต
บอก
อะไรนะพี่ดำ
ให้ตันบอกให้ตันบอก
เมเนเจอร์อะไรเอ็นทัช อ่ะพี่จำได้ไหมที่ พี่จำได้ไหมที่ผมบอกให้เปิดนั่นน่ะทัชนั่นน่ะ แล้วพี่ไปที่ FiveM ใช่ไหมพี่เอ็นทัช
แล้วก็เข้าใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แนวหนึ่งครับแนวหนึ่ง
แนวหนึ่งภูมิ
เตรียมคลิปกันแล้วใช่ปะ ไอ้เจฟมันอยากเล่นแต่มันบอกมันจะเอาพรุ่งนี้
เอาก็ตอนนี้เลยเอาเพี้ยอะไรพวกนี้
โหลเจ๊เจ้าก็เอาตอนนี้เลยตั้มบอก
ขึ้นอาวุธทัน
นี่ผมไม่อยู่นะ
ขึ้นทันแป๊บเดียว
มันทันแต่เพื่อนเราน็อกไปสองอะ
แก๊งแม่งอย่างกากเลย
สองคนกลัวอะไรอะ
อ๋อไอ้ตั้มมันมีซ้อม เดี๋ยวคุยบอกว่า3 ชั่วโมงก็ได้เป็นพรุ่งนี้ มันบอกว่าไอ้หก พวกคนในแก๊งเราไปบิดซ้อมเขาบ่อย
แคนไม่ได้เหรอ
นี่คือผมจะพูดอย่างนี้คือ ไอ้บางทีไปแคนเขาแล้วบางทีตีแล้วไปซ้อมเลทแล้วก็เหมือนมีวันหนึงโดนเขาไอ้ทีมอื่นเขาแคนมามั่งไม่ได้ซ้อมมาหลายวันแล้วพี่ประมาณ5 วันละ
โอเคครับ ได้คุยวันนี้แล้วก็ตีพรุ่งนี้
ถ้าแคนอีกเดี๋ยวมุดทีมมันจะไม่ค่อยดีพี่
ได้ครับได้
ตั้มเดี๋ยวขอตัวแทนมารับค่าปรับของเมื่อวานหน่อยเมื่อวานไม่ได้ปรับ
เนี่ยปรับผมเลยครับ
ได้มานี่ ไอ้ก๊อฟแก๊ป ปรับตั้มหน่อยที่เรื่องไฟเมื่อวานอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ500,000ป่ะ
500,000ครับ500,000
ปรับเลย แล้วทีนี้ตั้ม เรื่องของ SMD เรื่องของ SMD อ่ะที่พี่บอกมึงว่าพี่จะปรับ SMD 2 ล้านอ่ะ กูมึงจำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้ครับจำได้
โอเคเดี๋ยวเหมือนกูจะยังไม่ได้ปรับ
จบแล้วครับ
เกต
หลบมึงไวเบใช่ไหม70 เมตร
เดี๋ยวมันก็ติดก่อน
ไม่ติดก่อนหรอกที่นี่สตาร์เท้า
คนมันจะถือ
ถูกไหมบุ๊ก
ถูกครับ
นับหัวได้ไอ้พวกตีติดอ่ะ แต่มึงพูดชื่อคนตีติดก่อนผมตีมาดิ
กู ตีเมื่อ2 ปีที่แล้ว ตีทีเดียว
ถ้างั้นกูว่าตีทีเดียวเหมือนกัน2 ปีที่แล้วอ่ะ
เอามาอันนี้พร้อมเจรจาเลยไหม
พร้อมครับ
อ่ะ
เดี๋ยวให้เสียพูดเลย
ทาง SMD พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วให้ฝั่งแต่ประเทศพูดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เรื่องที่ SMD ลับหลังที่แลนด์ครับ
อ๋อ เรื่องนี้เหมือนมี
ที่เคยคุยกับพี่อ้วนไว้
มีมาแจ้งผมอยู่ เอาเราพูดได้เลยครับว่ารายละเอียดมันเป็น
ไม่ต้องพูดเลยครับ SMD รับสภาพเลยครับคุย story พรุ่งนี้ก็ได้ครับ
5 ไฟ 5M ครับ
ได้ครับขอเป็นพรุ่งนี้ 3 ทุ่มได้ไหมครับ
2ไป
2 ทุ่ม
กลัว
2 ครึ่ง
กับพี่เปากลับไม่ทันนะครับเอาจะได้
ครับ
2 ครึ่งได้
คือต้องบอกงี้ถ้าตกลงเวลาไม่ได้สุดท้าย2 ครึ่งเหมือนเดิม
โอเคครับได้ครับได้ครับ
ก็5ไฟ 5M พรุ่งนี้2 ทุ่มนะครับวันที่11 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งโอเค เบอร์ดัมเบิลเฮด6099เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
ฟัง
90985ครับ
โอเค90985นะไม่ว่าเบอร์1150สภาจะทันไหม
ไอ้นี่คุยง่ายดีว่ะ
โอเค
พร้อมเล่น
ก็เรื่องปืนเหมือนเดิมน่าจะรู้กันอยู่แล้วส่งมาด้วยนะครับโดยการก๊อปนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ห้ามมีการด่าแซะขับรถชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีขออนุญาตปรับนะครับโอเคงั้นแยกย้ายได้เลยครับเจอกันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มครึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ทีนี้เรื่อง SMD กิจเราเอาไงกับเรื่อง KOD
โหเอาเพื่อนไปเลเบลเลยไปรีบขึ้นของไป
มาเข้าแก๊งก่อนเนี่ยอยู่เวิลด์เนี่ยเวิลด์ธรรมดาเนี่ย
เข้ามาแล้วครับ
เนี่ยแหละ 5M เงินรางวัลเนี่ย
ตีตอนไหนตีตอนไหน
พรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่ง อยู่ไหนอะบัสอยู่ไหนแล้วทำไมเขาไม่มาตรงเนี้ยปกติมันต้องไปเข้าหน้า NPC ไม่ใช่หรอ
นี่ไงตรงเนี้ยพี่ตั้มยังไง
วะ
นี่หลังเนี่ย
ไป ไม่ใช่สภาป่ะวะสภาครับ
ครับ
เอาคนเข้าแก๊งครับ
คนเข้าแก๊ง
ใช่ครับ
ไอ้ตั้ม
หืม
ลายลักษณ์เล่นแผนสเต็ปโหดที่เจอกับเราแรกๆเลยที่เล่นทะลุกลับบ้านฝั่งตรงข้าม
หมายถึงว่าศพไปกักหลังบ้านเขาอะนะ
ใช่ที่ทะลุแล้วไปกักฝั่งบ้านเราแต่ก่อนอะแล้วเราไม่มีพื้นที่เล่นอะดูอยู่นะไอ้เฮ้ยลูกค้ากูแม่งได้ปืนพัดไปเล่นให้ควักเลยว่ะไรลัก
ดีนะไอ้เหี้ย
น่าจะโดน5-3มาสกอร์เฮีย
วอลเหลือ8อะไรลักอะแต่เขาคอไฟรู้เรื่องจัดเลย
โดนกักตรงนี้เลยโดนกักตรงแบบที่โล่งแบบโล่งมากเลยไปกู้ไม่ได้แน่นอน
เฮ้ยพี่โกมันสิงโหดนะนี่
มันเล็กเลยครับ
อะไรครับผมเหรอ
ใช่ใช่
เลข3650ครับ
เยี่ยกับยีนางแม่งมาว่ะ
ขึ้นไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับบัตเตอร์ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่